สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ รถวินเทจ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกประเภทนะครับ วันนี้อยู่กับสายประจำเราอีกแล้วนะครับ สายสกูตเตอร์เกียร์มือกับเจ้า VESPA SPRINT ไฟเหลื่ยมเลขเดิมนะครับคันนี้ทั้งเลขเดิมทั้งเลขโครงและเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันเลยคันนี้ทำสีเก็บงานมาแล้ว โดยรวมแล้วรถก็ยังสวยอยู่นะครับ รถสวยเลยทำสีใหม่เปลี่ยนอะไรหลายรายการนะ ไฟเหลื่ยมตัวโพนะครับ ทำสีออกครีมครีมนวลๆตัดน้ำตาล เลขเครื่องชัด เลข body รถก็ บางๆนะครับ แต่ก็ยังเห็นอยู่โอนขนส่งได้ปกติครับ รถแท้ อิตาลีแท้ เครื่องดีเกียร์ดี เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง เดินเบานิ่งๆ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ ระบบไฟติดครบนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเบรกดีครับ รถพร้อมใช้ พร้อมขับออกทริปได้เลย นี่ครับ ใครหารถขับเล่นรถ ใช้งานราคาไม่แพงเก็บงานมาเยอะแล้วนะครับคันนี้ สภาพก็สวยๆครับ ฝากไว้พิจารณา1คันครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ